สวัสดีเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 2 กรกฎาคม 2563 เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกหนักเนาะพี่น้อง เบิ่งร่องรอยการเสียหายต้นกล้วยล้ม หญ้าก็ล้มไปคนละทิศละทางเลย บักทุเรียนก็หัก ไม้กฤษณาก็หักโค่นลงมาหมด เคียบักใหญ่หักหมดเลย กล้วยหอมกล้วยเหิม อุตส่าห์เอาไม้มาค้ำไว้อย่างดีก็บ่ได้กิน ลงหมดเลย เสียดาย ลงหมดเลย ลงหมดเลยพี่น้อง ตัวนั้นก็หักคอแล้ว บ่ได้กินดอก หักหมดแล้ว นี่นะพี่น้อง ลงหมดเลย ฝนตกลงมื้อนี้น้ำสิท่วมบ่ น้ำคลองก็มาเต็มคลองแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำคลองกันจักหน่อย ป่าหญ้าใหญ่นี่ก็ล้มหมดเลย เฮาก็เบิ่งร่องรอยการเสียหายในสวนเฮาแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งข้างคอกงัว มาเบิ่งน้ำคลองเด้อพี่น้อง ผู้ข้าสิพาเบิ่งน้ำคลอง อันนี้คอกงัวเฮาอยู่ข้างน้ำคลอง เดี๋ยวไปเห็นน้ำแล้วพี่น้อง พุ้นน้ำในคลองพุ้น พาไปเบิ่งน้ำคลองพี่น้อง นี่เด้อพี่น้อง บริเวณข้างคอกงัวผู้ข้าเด้อพี่น้อง เฮาย่างลงไปจั่งซั้น นั่นมันจะเป็นคลองไปจั่งซั้น ปกติหน้าแล้งมันสิบ่มีน้ำเด้อพี่น้อง อันนี้คือน้ำป่าไหลหลาก เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักเนาะพี่น้อง ในสวนก็คือถ่ายให้เห็นแหละพี่น้อง อันนี้ในป่าปาล์ม หม่องนี้ก็เป็นบริเวณสวนพี่ไซเนาะพี่น้อง เลาะคลอง ทางนี้เขาเจ้าก็สิปลูกยางเนาะ อันนี้สวนยางเด้อพี่น้อง สวนยาง สวนยาง ถัดมาบริเวณทางขวามือนี่ก็สิเป็นคอกงัวผู้ข้า ป่าหญ้า มันอยู่ไกลคลองเนาะพี่น้อง ถ้าฝนตกหนักกะน้ำมันก็สิมาจั่งซี้ทุกปี แต่ปีนี้น้ำมาช้าแน่เนาะพี่น้องเนาะ พุ้น แม่นหมดเลยพุ้น ปกติมันสิขึ้นมาหมดเลยนะหมดนี่พี่น้อง ถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับยายนันที่ติดตามยายนันมาตลอด ก็ยายนันเคยบอกให้ฟังแล้วว่า ถ้าน้ำมา น้ำใหญ่ น้ำป่ามา สิถ่ายให้เบิ่งอีกนี่ล่ะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งแล้ว อันนี้ก็เป็นวันที่ 2 กรกฎาคม 2563 ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 นาฬิกาพุ้นพี่น้อง ผู้ข้าลงไปบ่ได้ เป็นตาย้านคัก น้ำหมุนอยู่พุ้นไกลๆ พุ้น หม่องนี้ก็คือว่า มันติดกับคอกงัว ก็เป็นทางเป็นบริเวณป่าที่ว่าเฮาสิปล่อยงัวไปเลี้ยงเทิงเขา แต่ว่าคันฝนตกจั่งซี้ก็หมดสิทธิ์ ไปบ่ได้พี่น้อง หมดสิทธิ์ แม่นหมดเลยพุ้น น้ำป่า น้ำมันระบายลงทะเลบ่ทันพี่น้อง เขาเรียกน้ำป่าไหลหลาก มันก็สิเป็นน้ำภูเขาไหลลงมา เพราะว่าข้างล่างมันก็ลงทะเล แต่ถ้ามันลงบ่ทัน น้ำทะเลมันหนุนมื้อใดวันพระ มื้ออื่นวันพระเนาะ มันก็สิระบายช้าลงช้า แต่นี่ก็บ่เกิน 2-3 ชั่วโมงมันก็สิลดแล้วน้ำพี่น้อง พุ้น ไหลแฮงคักอยู่ไกลพุ้น ล้วนๆ อยู่พุ้น พี่น้อง เป็นตาย้านคัก แต่ว่ามันบ่ทันได้ขึ้นฮอดคอกงัวเฮาเนาะพี่น้อง ขึ้นคอกงัวเฮา ยังไม่ถึงคอกวัว ลงไปถ่ายใกล้บ่ได้เนาะพี่น้อง เบิ่งไกลๆเอาจั่งซี้ล่ะ ไปบ่ได้ เบิ่งอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอา มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผู้ข้าสิไปปั่นหญ้าให้งัวก่อน เพราะว่างัวออกคอกบ่ได้ บางคนก็อาจสิบ่ฮู้ว่าอันนี้บริเวณ ผู้ที่ว่าอาจสิเข้ามาเบิ่งใหม่เนาะพี่น้อง อาจสิบ่ฮู้ว่ายายนันนี่อยู่ไส ยายนันอยู่อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนองเด้อจ้ะ อยู่บ้านวังกุ่ม ตำบลวังหิน อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนองจ้ะ น้ำเป็นตาย้านครับพี่น้อง แม่นหมดเลย สุดลูกหูลูกตาเลย พุ้นเทิงเขาเทิงไกลพุ้นไกล น้ำลงมาจากพุ้น อันนี้คือมันสิไหลลงทะเลเลยพี่น้องเนาะ เป็นตาย้านคัก ถ้าชอบคลิปยายนันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อจ้า ไปก่อนเด้อจ้า มื้อนี้ได้ไปปั่นหญ้าให้งัวก่อนจ้า สวัสดีจ้า